มาพี่น้องสวัสดีครับวันนี้เราเดินทางมา ราชบุรีพี่น้องสวนผึ้งพี่น้องมากินข้าวพี่น้องอยู่บนพัก กินตรงนี้นะครับตามสภาพด้วยพี่น้อง เตรียมถั่วเตรียมบวงไว้ก็ลืมเบิด มีน้ำตกพี่น้องน้ำตกไก่ย่าง ส้มตำแล้วก็ ตำหน่อไม้ครับ ตำปลาครับ
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้นะครับ มาพี่น้องกินกันพี่น้อง วันนี้น้ำตกหมูโอ้โหพี่น้องสี่สิบบาทพลึก อายุบ้านผมไม่นะครับซื้อแต่ซื้อกินตลอด อืม เป็นกว่าพี่น้อง นี่แหละ เต็มโต๊ะครับ พึ่งของเราอืม มาเป็นขาเลยครับ ให้ ตากล้องกันพี่น้อง มือให้มันจับกล้องกันหมดเลยครับมือมันจะเปื้อน อืม โอ้ เหลือมาไกลพี่น้อง ผมค่ายเครื่อง ทำทำลาวครับ ขาดไม่ได้ไปใช้กันเลยครับ อืม ไก่เป็นแสบขนาดพี่น้อง แหลกว่าจะไม่เห็นกินเองพี่น้องโอ้โหขับรถ เบิดมือครับ เดี๋ยวกินข้าวแรกพี่น้องพาลงไปในน้ำครับพี่น้อง มาแสบตรงกันได้ผู้ใดเบิ้งอยู่กับ อยู่สายจังหวัดใดครับบ่ว่าตามประเทศในประเทศนะครับฝากพี่น้องคอมเมนต์นะครับพี่น้อง เบิ้งมานะครับ
ซุบหน่อไม้
นี่ครับ ขอ ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับแล้วก็ จะกินต่อนะพี่น้องไว้โดนโดนมันก็สิ พี่น้องเบิ้งมาจบครับ ได้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้ด้วยครับ นี่เท่านี้ครับ สวัสดีครับ